ว่าอยู่ไหนเอ๊ะอยู่นี่นะ อุ้ยอยู่นี่นะ อู้
เฮ้ มานี่มานี่ come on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  มาเร็วมาเร็ว come on come on
น่ารักจริงๆมาก
หืม เอ๊ะเอ๊ะ
อย่า อย่าให้ว้าย
อ้าวอ้าวอ้าว โอ๊ยตลกอีก
อ้าวอ้าวอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกเองลุกเอง
โอ๊ยโอ๊ยเร็วเร็วเร็วมาลูกมาลูกมาเลย
ลุกเองลุกเองอ่าว่าเก่งมากอ่ะเจี๊ยะเจี๊ยะลุกเอง
ขำอ่ะ
เจี๊ยะลุกขึ้นมาโอ้ เก่งมากครับสุดยอดไปเลย
เอามานี่เรามาสาธุเรามาสาธุโชว์หน่อยแล้ว
โอ้ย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  โอ้ย
สาธุอีกรอบแล้วผมเพิ่งหยิบมือถือมา
เออ
สาธุสาธุ
สาธุยังไงคะสาธุเออ สาธุ
สาธุ
เออสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ โอเคสาธุ
นูพระอยู่นูอ่ะสาธุเจียน่าสาธุ
เจี๊ยบสาธุเราสาธุ
สาธุ เออสาธุหมอพระด้วยอาสาธุเออ
สาธุเอ้ยมองพระ นี่ เอ้ย
เก่งจริงๆเลยเออใช่ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงไปได้ดีค่ะเออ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 
เมื่อกี้นางไหว้พร้อมกันเลยอ่ะ ดูดิสาธุโอเคโอเค สาธุ สาธุ
อ้าวอ้าวว่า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 หนูม
จ้า